อ่ะเลขที่ออก อืมอ่ะอ่ะหยิบอ่ะมาหนึ่ง อืม อ่ะเปิดดูกัน เดี๋ยวกันเปิดดูกัน เปิดดูกัน เปิดก่อนเดี๋ยว เปิดก่อน เปิดดู ครับเปิดดูนะครับ เลขอะไร อย่าเพิ่ง อ่ะอ่าเลขเจ็ดนะครับ เลขเจ็ดนะครับ เลขเจ็ดนะครับ อืม นะ มาดูกัน ดูกันครับ เลขหกนะครับ นี่นะครับ เลขหกนะครับ ม้วนไปอีก เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งอ้าว อันเดียว นะขอ ขอกัน ขอกันไป ไปกันอืม เลขที่อยู่ อะไรวะเนี่ย เฮ้ย เลขห้าอีกนะครับห้านะครับ โอเคไป